ได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอทุกวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่
และรักข้างใจอีกหมื่นวัน
จุมพิษเธอสักล้านครั้ง
อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
นี่คือบทเพลงที่แก๊งฮาโรโบนิโกเองจะมอบให้สำหรับงานที่มีเศษดาวหางฮันเล่ตกในวันนี้นะครับ ท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอทันก็ถือว่าเป็นโชคแก่ท่านนะครับ
อืมวันนี้วันนี้ดาวหางอันเล่ตกแล้วครับ
ใช่ครับเป็นเศษของดาวหางฮันเล่ครับคุณโฟ
เอ้ยดาวดาวหางอันเล่มันคือดาวหางอะไรนะครับ
ดาวหางฮันเล่เป็นเพื่อนกับ <laughs> เป็นเพื่อนกับดาวหางฮัลโหลโบนิโกเองไงครับ
อ๋อ
มีฮันเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ๋อตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันซึ่งเรากำลังมาอวยพรมีชัยไปกับเอ่อดาวหางฮันเล่
อ่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดาวหางฮัลโหลโบนิโกเอง
อันนั้นเขามาทุกเจ็ดสิบห้าปี อันนี้
มา
ไม่มาเลย
ไม่มาเลยนานๆมาทีนะครับ ท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอก็ดีใจกับท่านด้วยอ่ะเมื่อกี้ถือว่าเราถือว่าอวยพรไปแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นเพลงของพวกเราเองนะครับ
ใช่เป็นเพลงอวยพวกเรา
อวยพวกเราเองก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับ พวกเราจบเพลงนี้แล้วพวกเราจะตัดไลฟ์เลยทันทีนะครับผม เพลงต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่านเชิญรับชมและรับฟัง เพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเรานั้น เชื่อว่ามันคือเพลงที่ลึกซึ้งกินใจสำหรับพวกคุณทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
วาสนา
ผู้ใด หนอที่ขอได้ดูแลเธอมันเป็นใคร หนอ เธอรู้ว่าโซไม่ยอมบอกมันดีก็นอนที่เธอมาใจได้เลย
วาสนา
ผู้ใด หนอที่รักที่ดูแลเธอ
มันเป็นใคร เนาะใช่
รู้ว่าเธอมาได้บอกมันดี
กูมองคน วาสนา
ผู้ใด หนอ รักได้ดูแลเธอ
เฮ้ย มันไม่เท่อย่างเงี้ย
เอาใหม่
เอาใหม่ใส่ไหมใส่ไหม
reset reset เปิดคอร์ด reset เปิดคอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเนื้อก่อนลืมเนื้อ
จอมันดับ
อ่ะจุด
เอาเป็นว่าสิ่งเราเอ่อเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น
อ่าโอเค
เหมือนถ่ายรายการห้าสี่สามสอง
ต้องเอาใหม่นะ บทต้องแบบ
ว่าไม่ไม่
อ่ะ
ห้าสี่สามสองเอ่อเนื่องจากเพลงดาวหางฮันเล่เพื่อนของเราจบไปแล้ว เราจะเปิดเพลงดาวหางฮัลโหลโบนี่โกเองให้ทุกคนได้ฟัง
อืม
นี่คือเพลงที่พวกเราแต่งกันมาเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันกินใจสำหรับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ เชิญรับฟังครับ
เล่นผิดหมดเลย เล่นผิดหมดเลยเออเชิญรับเชิญรับฟังเข้าใหม่ครับเออเออเอาเลย
เอาไป ห้าสี่สามสองมาถ่ายรายการห้าสี่สามสองถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับฟังครับ
รับชมหายไปไหนอะ
ห้าสี่สามสอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังครับ
เอาจริงเอาจริงป่ะกูเนี่ยไม่น่าใส่แว่นดำเลยนะมันมองเห็นไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ต้องทำไม่ได้เทคสุดท้ายละเร็วก่อนที่ฝนจะตก
ห้าสี่สามสองถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังไอ เอาไปห้าสี่สามสอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
วาส
นาผู้ใด เนาะได้รู้ได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้บอกบอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูหนังในหนัง
กันกันแล้วมันเป็นใคร เนาะ
เธอคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอ
บอกฝันดีกับเธอ
เอาใหม่ขึ้นไป
วาสนาผู้ใด
วาสนา
ผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ
ถ่ายรูปให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้าก็วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูหนังในหนังก็ไม่มีกูคนเดียวแล้วรอบเนี้ย
เนาะ
มึงอ่านเนื้อดิเนี่ย เอาใหม่
ไอ้
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ
ถ่ายรูปให้เธอ
ได้บอกฝันดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอ
ชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
ก็วาสนา
ผู้ใด
มันมีเพลงจบมันชอบจบไม่ยังไง
กันแล้วมันเป็นใคร
เนาะสุดท้ายเธอคิดได้ยังไง
รู้สักทีว่าเธอไม่มีเธอบอกทีว่าเธอยังไม่มีใคร
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอ
แล้วมันเป็นใคร เนาะ
ถ่ายรูปให้เธอไปลองไปเธอว่าดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูนะ
เธอไปเจอ
แล้วมันเป็นใคร เนาะเธอคิดเองก็ช่วยบอก
เธอไม่
ว่าเธอไม่มี
เธอไปเธอในตอนเช้า
ยังโสดอยู่ใช่ไหมเธอ และนี่นะครับ คือบทเพลงของแก๊งดาวหางฮัลโหลโบนี่โกเอง ก็ไม่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบ จะติหรือไม่ติ ขอบอกไว้ตรงนี้ พวกเราไม่สน
พวกเราไม่สน
เพราะพวกเรา ฮัลโหลโบ นี่โกเอง วงเล็บเปิด
Star is Born
วงเล็บปิด แล้วเจอพวกเรากันใหม่ ไม่รู้ว่าในโอกาสไหน อาจจะเป็นดาวหางฮัลเล่โคจรมาเจอพวกคุณอีกครั้ง เหมือนแก๊งฮัลโหลโบดาวหาง ไม่ใช่
ดาวหาง
เหมือนแก๊งดาวหางฮัลโหลโบที่จะมาโคจรเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ ดาวหางโฟร์ดาวหางสตางค์มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
โอเค เราจะทำท่าถ่ายรูปเพราะทุกคนแคปภาพพวกเราไปนะครับสำหรับแก๊งฮัลโหลโบหนึ่งสองสามโพสพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม สำหรับวันนี้ คงสิ้น
เทไว้เทไว้
โพสไว้โพสไว้โพสไว้โพส สำหรับวันนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์พวกเรามาถึงจนถึง ครับยังไงก็